สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอิดมาลาเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวอิดก็อยู่นาพี่น้อง อยู่นาคนเดียวเนาะ ก็ค่ำแล้วก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้อง เป็ดไก่ก็วนส่ออยู่เนาะเสียงฮ้องแซวแซว ไก่ก็มีแต่ไก่น้อย ไก่ใหญ่ก็บ่หลาย เป็ดไก่ก็ มีบ่หลายเนาะพี่น้อง มันส่วนหลายมันมีแต่ไก่น้อย ไก่น้อยนี่นับก็บ่คู่ ไก่ใหญ่น้อยเดียวเนาะ อ้าหมูก็ขว่ำเลย ขว่ำเบิดแล้วหำฮะ เป็ดก็ยังหกโตเนาะ อยู่ในนี่มีสี่โต อีกสองโตยังพาลูกลงเล่นน้ำอยู่หนองพู้นพี่น้อง ยังบ่ทันได้ขึ้นมา โอ้ย กินนำกันดีๆอย่าตอดกัน ซื้อข้าวปลายมาเกลือไก่น้อยเนาะ บ่ได้เอาหำเกลือ เกลือหำแล้วหำติดปีกมันยามนี่ก็ยามฝนมันก็ตาย เกลือข้าวปลายแล้วรอดทุกโตเลย มีแต่ไก่น้อยๆเนาะพอดีเป็นตาแพง เบิดถุงเลย หมูก็น้อยๆจ่อย สิตายปะเลย หลังคมแท้ๆ ตายปะแล้วตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เจ็บท้อง เป็ดน้อยขึ้นมาเลย ไปเกลือเป็ดน้อยก่อน เป็ดสะอิดแยกเกลือต่างหากเนาะ เอาข้าวปลายกับหัวอาหารปนกันพี่น้อง มันจั่งใหญ่ไว เอาลงมาเกลืออยู่ใกล้ๆหนองพี่เนาะ พอดีให้เพิ่นกินอาหารแล้วก็กินน้ำเลย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดโตครบ เกลือก็ได้นั่งเฝ้าพี่น้อง ผู้ผู้สิมาญาติเลย ไล่ อย่าญาติได้ จุยจุย ไล่หมูไปแล้วแต่ยังเป็ดส่ออยู่ ไปแม่ ใหญ่แล้วอย่าหาญาติกินน้ำเด็กน้อย เป็ดผู้นี่แฮ่งเก่ง เข้ามาไม่รออยู่เอา จุยจุย กินไว้แน่ จอบสิญาติอยู่ผู้จิญาติกะ บ่ได้เอาสุ่มมาขังเนาะ สุ่มก็อยู่ในรั้วพู้น โอ้ย บ่ได้ไปไสละวนอยู่ในนี่แหละ มันจอบอยากญาตินะ กินไวๆเป็ดน้อยกะ กะโตเปียกขึ้นแต่ลิ้นน้ำเนาะ เข้ามากินน้ำลูกนะแม่นะกะ ยังอีกแม่หนึ่งเนาะพี่น้อง หลังจากเกลือแม่นี้แล้วก็สิได้ไปเกลืออีกแม่หนึ่งอยู่ หนองนะ อยู่คนละหนองเป็ดกะ โอ้ย เกลืออิ่มบ่เป็นอิ่มเป็ดใหญ่กะ ใกล้สิเบิดแหละ หลังจากที่เกลือแม่นั่นแล้วก็สิมาเกลือแม่นี่พี่น้อง พาลูกลิ้นอยู่นอกพี่น้อง มาพี่มาพี่ ตัวนี้ลูกสิบโต แม่กอดลูกมีสิบเอ็ดโตเนาะแม่นี่สิบ ยังน้อยอยู่ เพราะว่าเพิ่นฮักกะเบาะตัวนี้ ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ กินกิน ลงมาเกลืออยู่หนองสบาย บ่มีเป็ดใหญ่มาญาด แค่นแล้วก็พากันลงไปกินน้ำเนาะ พอดีเป็นตาแพงส่ำนี้ กบน้อยกบน้อย กบน้อยพี่น้อง <laughs> กบหรือเขียด เขียดน้อย ไปเลย แดดเด้ เกลือเป็ดตากแดด กินอิ่มแล้วก็พากันลงไปหาลอยเล่นอยู่น้ำพู้นพี่น้อง ยังแต่แม่ยังบ่อิ่ม หิบกิน ลูกมันยังน้อย กินบ่หลาย กินคราวเดียวก็อิ่มแล้ว กินไวๆให้ตุ้ยค่ะ ปิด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  มาให้ลูกกินน้ำ ปิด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  อิ่มเลย ฮอดบ่สนใจ เข้าไปกินอยู่ในดีๆ กว่า <laughs> แค้น แล่นหาน้ำ มานั่งเกลือเป็ดอยู่หนองพี้เนาะ นั่งเฝ้าเลย เวียกของสาวอิดกะส่ำนี้แหละพี่น้อง กลางเว็นกะเลี้ยงงัว ค่ำมากะนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วกะเกลือเป็ดเกลือไก่กะแล้วเนาะ เพราะว่าสาวอิดบ่ได้ดำนา อยู่เลี้ยงงัว เป็นจ่าเลี้ยงงัว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้า สบายดี